สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้องพบพ้อกับช่องยายเงิงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะมาแวะเฮือนนางจ่อยพี่น้องเอ้ย กะสิ ลงไปเนาะ สองสามช่องนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องค่ะ นอนตีลังกาเบิ่ง กะบ่เบิ่งกะเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อพอได้แหน ค่านมลูกบ่
เออ เดี๋ยวพี่น้องก็จะโอ้ยกันไปทางใดกระปุ่มกันไปถ่ายแต่ช่องแต่บ่อนเดียวจน10ช่อง20ช่อง
ไปผู้หนึ่งสองคนเพิ่นอันนั้นไปกันเนาะเฮาก็อยากมีหมู่มีคู่
แม่นแม่นแม่น
หาอยู่หากินแบ่งกันกินเนี่ยเนาะ
แม่น กินเล็กๆน้อยๆก็บ่ได้ว่าดอกกินจนรวยพี่น้อง <laughs> คันบ่ได้แบบว่าสิอันคล้ายๆแหน่สิวิวดีเนาะง่ายซะเนาะผัดส่วนอยากส่วนกันไปแม่นบ่ กินก็กินนำกันพี่น้อง โอ้เพิ่นนั่งหยอกกับลูกเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
รับไปจ่อย
นางจ่อยกะ ซ้ำพี่น้องเห็นเลยพี่น้องนางก็บ่ค่อยได้เว้าเป็นเนาะบาง FC เพิ่นก็เว้ามาว่า นางจ่อยเว้าอันเพิ่นบ่ค่อยเต็มแม่นบ่ ก็บ่จักล่ะพี่น้องเอ้ยคนเว้าบ่เป็นคนเว้าบ่เก่งก็ได้เว้าส่ำนั้นแหละพี่น้อง นางก็บ่ค่อยสิเว้าเป็นปานใดดอก แต่ว่านางคำนางเพิ่นเว้าเป็นได้ คำนี่โอ้ย
เป็นจนล้น
เป็นจนล้นได้คำนี่ แตกต่างจากเอื้อยร้ายผู้นี้ผัดมีแต่ยิ้มมันนี่ผัด ส่วนคำนี่ห่วย อย่าให้นางเดี๋ยวเว้า ว่าสิเรื่องหยัง ม่วนอยู่บ่อันอยู่กับลูกสองคนแต่ละมื้อนะก็ดิ แต่ละมื้อก็อยู่สองคนแหละพี่น้องเอ้ยกับลูกผัวก็ไปทางสางอาศัยนำเงินทางสางพอได้เลี้ยงชีวิต ว้าย เดี๋ยว เปลี่ยนไปหลายพี่น้องเอ้ยบักคำน้อยนี่ก็ เฮ้ย เฮ้ย คำเอ้ย เฮ้ย จักเดือนเลย
4 เดือน
4 เดือน มันจะเข้าหาอะไรดิ อยากขวำไม่ได้
อยากกว่ามันเห็น
คันลูกอยากขวำนะหาผ้าห่มลงไปปูผู้บ่อนสิบ่อนฮ้อนนะโป้งลูกเล่นอยู่ค่ะ ให้มันเย็นขวำในมือในตีนมันกระเบงนะเอ้ย เฮ้ยอุ้ยออแล้วเบิ่ง ออแล้วบ่ สิเว้าแล้วบ่เฮ้อ สิเว้าแล้ว เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ลูกหึเห็นแล้วบ่ เฮ้อ อ้าย อ้าย โอ้ยหยอกไปหยอกมาบรรตาอยากไหลพี่น้อง ວາຍ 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 ລູກນາງຈ່ອຍ ພໍ່ເພິ່ນຊື່ວ່າຈັ່ງໃດເກາະ? ຫຼອດ ບາຫຼອດ
ທິດຫຼອດ
ທິດຫຼອດ. ໂອ້ ເຈ້ສາຍ ເຈົ້າມາແຕ່ເຫິງ ເຈົ້າຮູ້ຈັກຊື່ພໍ່ບັກນ້ອຍໆຢູ່ນີ້ບໍ່? ທິດຫຼອດ. ເອົາ ກິນນົມຫຍັງ? ກິນນົມແລັກຕາຊອຍຕິ? ບໍ່? ເອົ້າ ຄືເອົານົມແລັກຕາຊອຍໃຫ້ລູກກິນ? ກິນໄດ້ຕິເຈ້ສາຍ? ມັນໄດ້ຕິພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ຍ ສົງສານເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີ່ຕົນເດ້. ບໍ່ມີແລ້ວເນາະ ຈັ່ງເອົານົມແລັກຕາຊອຍໃຫ້ກິນນີ້.
ພັດໂດຍ ພັດນັ້ນແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຄັນມີລະເອົານົມຫຍັງໃຫ້ລູກກິນ?
ນົມຕົວເອງ.
ບໍ່ວ່ານົມຊື້ນະ. ນົມຊື້ນະ ເອົານົມຫຍັງໃຫ້ລູກກິນ? ເລັກໂຕເຢັນບໍ່ ຫຼືພີ່ສັງ? ສະຫຼຸບວ່າກິນແຕ່ນົມແລັກຕາຊອຍບໍ່ນີ້ນະ? ບໍ່?
ຫາກະກິນ ມັນກິນ ມັນບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂອ້ຍ ຄາຍໄວ້ເຫິງກະບູດຄືກັນໄດ໋ ນົມແລັກຕາຊອຍນີ້ກະ. ກິນນົມຫຍັງຊະ ນົມແມ່ຍັງອອກຢູ່ບໍ່? ອັນປົກກະຕິມັນກິນນະ ກິນແລັກໂຕເຢັນບໍ່? ກະບໍ່ ໂອ້ຍ ລູກເອີຍ ເພື່ອຊິໃຫຍ່ໄດ້. ໂອ້ຍ ຢ່າຂວ້ຳບໍ່ລູກ. ໂອ້ຍ ເອົາລົງມາປູບ່ອນແປ້ນພຽງໆໃຫ້ຂວ້ຳດູ. ອັນນີ້ມັນຂວ້ຳບໍ່ໄດ້ໄດ໋ ມັນຄາຂອບອູ່. ຈອຍ ເອົາອອກໃຫ້ຄົນນອນສະບາຍໆແດ່ ປູຜ້າຫົ່ມໃຫ້ຄົນນອນກິ້ງຢູ່ແດ່. ອ້າຍ ເພິ່ນກິນນົມພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາຊັງແທ້ໆ. ໂອ້ຍ ນົມເສີມ ບໍ່ແມ່ນນົມແລັກຕາຊອຍ. <laughs> ດີເດ້ ນົມແມ່ຍັງມີ. ບີບມັນກໍຍັງສັດຈະເກຍກອອກຢູ່ບໍ່? ຄັນບໍ່ຫະ? ນ້ຳນົມມາແລ້ວເນາະ ມັນຈັ່ງຄັນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ກັນສອງຜົວເມຍລູກນ້ອຍ ນາງຍັງດີແຕ່ມີຜົວ ຄຳມານີ້ພັດສາມພໍ່ແມ່ລູກນ້ອຍຫັ້ນນະບັດ.
เป็นจั่งใดเจ้
หือ
บ่พอเดินทางแล้วบ่
จ้า
นมมันก็มีอยู่นมมันเบ่งอยู่ อ่องๆอยู่ ฮะเด้น่ะย่อยแล้วบ่คะ เอ้ยน้ำนมแห้งอยู่ขนาดน้ำนมย่อยแหละ อ้วนอยู่ดอกซะ กินยังแหละน้ำนมฮากามาน่ะ
ปีน่ะมาต้มกินกับบักหุ่งสุก
มาดูน้ำนมลายสดๆเลย คือบ่เอาน่ะโตงเมียนเอาผ้านุ่มน่ะโตงเอาผ้านุ่มโตงแล้วก็ถอกจะเต้าไม่ทำมันกินยังสิไข่ก็ดูดได้แต่ซอยแล้วมันบ่มีมาน่ะ เอาผ้านุ่มน่ะมาตั้งโตง ข่อยมีเทศนั่นน่ะได้ผ้านุ่มมาโตงแล้วก็เทใส่ขวดเมียน
แม่ก็กินแม่ก็กินได้นมเล็กซอยนะมันก็ทำให้นมเฮาหวานคือกัน
เออแล้วก็ให้มันดูด บางคนบ่ถือกับลูกเหยิงเด้อ
เพราะ
อืม
<coughs> ตอนแรกกูเคยกินนะตอนเป็นแม่ลูกอ่อน
เพราะ
<coughs> เป็นแม่ลูกอ่อนอีร้อยนะ
น่ะนมเบ่งบางใหญ่หนึ่ง ฮะใหญ่อยู่ดอกบานนี้นมก็มีกินแหละ
อืม
<laughs>
โอ้โห รับหูรับตากินผม
แซ่บแล้วน้ำนมแม่ออกแหละ ไป ไปก่อนเด้อ อย่าลืมเด้อผูกแขนให้ลูกนะ
ต่างเนาะ
ผูกไว้เนาะเจ๊มันก็เป็น
อืม
ผูก
ยามมันรับเนี่ย
ผูกควันลูกเมียนจะตัดออกลายผ้าผูกแขนนะมันจงยังเหลือเนี่ย
เดี๋ยวแค้นกับ 7 เซน7 เซนต่อเซนหนึ่ง โอ้ยมันมีขายแค้นอยู่บ่เด้
บ่มีติดมาบ่ในถุงเนาะให้มันน่ะจักเส้น
บ่มีแล้ว บ่แม่นหนักสมโพธิเนาะ สมโพธินี่หว่าคิดอยู่แล้วแล้วเคยไปสมโพธิไปจักเถื่อบ่ สมโพธิค่ะ
เจ๊เฮาคือสั่นล้วนๆอยู่นี่
หิวข้าวปะกูก็หิว มึงสิย่างไปอัดให้มันก็บ่ย่างนะ
สิขึ้นเลยนะ
ต้องไปอัดให้มันเด้อ
ใส่วิซ่าอัดบาทเดียวโลดแหละ ใครเนี่ยแต่ผัวนางก็เฮ็ดคอกมาให้คักแน่
อืม
ยันเมียหลักหนี้กับลูกบ่จักแหล้ว
อืม
อ้อมบ่อย่างดีเลยพุ ทางเขาเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย เส้นนี้สิเป็นทางเขาเมื่อบ้านนาง
โอ้ยยังบ่ละล่าบ่ซั่นแต่ว่าล่าแล้ว
<laughs> ยังเลย
โหดอลิหลอ
มันสิลาไปใช้มันบ่ทันจบขีด มันก็สิถ่ายขี้ดินแดงง่ายกุ้มๆไปพู้นแหล้วมันสิลา
บ้านอันนี้มีแต่รถถังกอกไหม
เขาเจ้ารถถังกอกหลายเด้อบ้านนี้ได้
เขาเจ้ากินนำรถถังกอก
เขาเจ้าอาศัยกินนำรถถังกอก ถังสางหั้นแหละพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นกอก เอาไปนะไผน่ะ รถคือมาแหละ
เนาะ หลายคัน
อันนี้มันหลายคันบ่
โอ้ย เป็นเท่าใดคันบ้านอันนี้นะ
10-20 คัน
บ่ฮอด
เหม็นเด้
เหม็นหยัง
เหม็นข้าวปุ้น
บ่ ก็เราเหม็นกู กูอาบน้ำ
ป้า มาแล้วพี่น้อง ขี้ฝุ่น ลาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สำบายดี